สวัสดีครับเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้น่ารู้นะครับใน episode 1นะครับใน EP แรกนี้นะครับผมขอเสนอต้นหญ้าหนวดแมวนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าต้นหญ้าหนวดแมวคือต้นอะไรกันแน่ นะครับ สำหรับต้นหญ้าหนวดแมวนะครับจัดเป็นพืชล้มลุกนะครับขนาดเล็ก อยู่ในวงเดียวกับประเภทต้นกระเพรานะครับต้นกระเพรา ต่างๆโดยลำต้นนะครับ และกิ่งจะออกแนวสีน้ำตาลนะครับเป็นลำต้นสี่เหลี่ยมแนวสีน้ำตาล แล้วก็มีใบเลี้ยง นะครับใบเดี่ยวนะครับเรียงตัวกันแบบเป็นตรงแล้วก็มีการสลับฉากกันนะครับ รูปร่างใบนะครับจะเป็นรูปไข่นะครับหรือปลายใบเรียวแหลมนะครับ ขอบใบนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเฟืองเป็นฟันเลื่อยขอบใบเป็นฟันเลื่อยนะครับถ้าดูในคลิปเนี่ยเราจะเห็นใบ นะครับของต้นหญ้าหนวดแมวจะเป็นฟันเลื่อยในลักษณะนี้นะครับช่อดอกจะเป็นแบบกระจุกเห็นไหมครับเมื่อกี้ดอกสีขาวที่วิดีโอเลื่อนผ่านไป ช่อดอกจะเป็นกระจุกนะครับและปลายยอดคล้ายฉัตรนะครับ โดยกลีบดอกจะเป็นสีขาวนะครับอมสีม่วงนะครับเชื่อมต่อกันเป็นหลอดนะครับปลายแยกนะครับเป็นรูปปากเป็ด ปากเปิดนะปลายแยกเป็นรูปปากเปิด นะครับลำต้นของหญ้าหนวดแมวอย่างที่บอกกันนะครับเป็นพืชล้มลุกขนาดเล็กเพราะนั้น หญ้าหนวดแมวเนี่ยจึงเรียกว่า มีความสูงประมาณแค่ 0.3 นะครับถึงอาจจะ 0.8 เมตรนะครับคือประมาณครึ่งเมตรไม่สูงมากนักนะครับ นะแล้วก็ หญ้าหนวดแมวนะครับมีด้วยกัน2สายพันธุ์นะครับ ทั้งสายพันธุ์ที่ท่านเห็นอยู่ ในคลิปวิดีโอนั่นคือสายพันธุ์ที่เป็นดอกสีขาวอมม่วงนะครับกับสายพันธุ์ดอกสีฟ้านะครับ โดย สำหรับเกสร นะครับเกสร เรียกว่าปลายกิ่งเนี่ย จะเป็นเกสรนะครับ เรียกว่าสมบูรณ์นะเป็นเกสรเพศที่สมบูรณ์เกสรตัวผู้นะครับประมาณ 3-4 เส้นนะครับ จะคล้าย กับหนวดแมวนั่นจึงเป็นที่มาของชื่อต้นหญ้าหนวดแมวนะครับเห็นไหม มันจะเห็นไหมครับมันจะคล้ายหนวดแมว นั่นแหละคือตัวเกสรที่เอาไว้ผสม นะครับเอาไว้ผสมเกสร นะครับสำหรับการขยายพันธุ์ของต้นหญ้าหนวดแมวนั้นนะครับ มีการขยายพันธุ์ แบบเรียกว่าง่ายๆนะครับได้แก่การปักชำนะครับหรือการเพาะเมล็ด คือเรียกว่าขึ้น ได้ง่ายนะครับขึ้นได้ง่าย ในกรุงเทพอาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งนะครับนอกจากคำว่าต้นหญ้าหนวดแมวแล้วอาจจะเรียกว่า พยับเมฆ นะครับประมาณนี้ นะ ต้นหญ้าหนวดแมวนะครับสำหรับสรรพคุณนะครับทางด้านสมุนไพรหรือสรรพคุณทางด้านยานะครับต้อง เรียกว่า พูดเพื่อให้เป็นความรู้นะครับแต่ การที่จะนำไปเพื่อใช้ในการรักษาโรคต่างๆสิ่งหนึ่งต้องคำนึงถึงก็คือ ในเรื่องการ ไปปรึกษานะครับทางแพทย์ทั้งแผนไทยแผนโบราณก่อน นะครับก่อนที่จะนำไปทำเองนะเพราะเราไม่รู้ว่าวิธีการหรือกระบวนการนะครับในการนำไปทำเป็นพืชสมุนไพรนั้นนะครับมีวิธีการหรือกระบวนการที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับสำหรับสมุนไพรนะครับทางยา ใบเนี่ย นะครับสามารถรักษาโรคไตนะครับอาการปวดหลัง อาการความดันโลหิตสูงได้ นะครับโรค ขับกรดยูริกจากไตนะครับ ขับปัสสาวะต่างๆนะครับต่อมารากนะครับไว้ขับปัสสาวะต้นแก้พวกโรคไตขับปัสสาวะโรคนิ่วเหมือนกัน โรคเยื่อ จมูกอักเสบ นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อและเป็นพืชสมุนไพร นะครับแต่ก่อนที่จะนำไป เรียกว่าใช้เป็น นำไปต้มกินหรือทำไปผ่านกระบวนการ เพื่อนำไปเป็นยาเนี่ยนะครับต้องปรึกษาทางแพทย์เฉพาะด้านนะครับต้องพูดคุยก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อเรานำมันไปต้มกินนะครับหรือนำไปใช้ ประโยชน์แล้วเนี่ยนะครับมันจะมี เรียกว่าความเสี่ยงในด้านอื่นๆหรือเปล่านะครับจะเกิดอันตรายได้เพราะนั้น ก่อนที่เราจะนำไปใช้ทำอะไรนะครับเราต้องปรึกษาผู้รู้นะผู้รู้ก่อนไม่ใช่ว่าเรารู้ว่ามีคนบอกเล่านะครับทั้งที่เขาเนี่ยไม่ใช่หมอไม่ใช่แพทย์มาบอกเล่าว่าอันนี้เอาไปทำ ยาได้เอาไปต้มกินได้และเราก็นำไปต้มกิน โดยที่ ไม่ทราบเลยว่า มันเรียกว่า ใช้ประโยชน์ได้จริงหรือเปล่านะครับ นะหรือถูกต้องหรือเปล่าหรือข้อมูลที่เขาว่ามาถูกต้องไหมนะครับเพราะนั้น ก่อนที่จะนำไปทำเป็นยาเป็นสมุนไพรนะลองปรึกษาก่อนนะครับ อย่างแพทย์แผนปัจจุบันของเราและแพทย์แผนไทยก็มีนะครับ แบบที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับจาก แพทย์ ทางเฉพาะด้านลองปรึกษาเขาก่อนนะครับ นะเพราะนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นความรู้นะครับในเรื่องเหล่านี้นะเป็นความรู้ที่ เรียกว่าพูดคุยไว้ประดับ เรียกว่า ประดับ รู้ไว้ใช่ว่าละกันนะครับรู้ไว้ใช่ว่านะเพราะนั้นอะไรที่ เป็นสรรพคุณพวกนี้ก็อย่าเพิ่งไป โฟกัสมันนะครับมาโฟกัสว่าไอ้ต้นหญ้าหนวดแมวมีลักษณะยังไงแล้วก็ได้เห็น นะครับผ่านคลิปวิดีโอนะครับที่ทางผมได้ถ่ายเองนะครับคลิปวิดีโอหญ้าหนวดแมวนี้ นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากให้ผมพูดคุยเกี่ยวกับต้นไม้ประเภทอื่นๆนะครับสามารถที่จะโพสต์มาใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับว่าต้องการที่จะมี รู้เกี่ยวกับต้นไม้ นั้นๆนะครับก็สามารถโพสต์มาได้ หรืออยากทราบ ต้นไม้ประเภทอื่นๆนะครับก็สามารถแจ้งรายละเอียดมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะ เรียกว่า ดูให้นะครับศึกษาให้ นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ